Zombie Apocalypse.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน My Hero กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิว สาม อาวุธใหม่นะครับ ของ Raid Boss ไม่ใช่ดิ ก็เป็นของพวกนี้นะครับ สามชิ้น จะมีดาบน้ำแข็ง ถุงมือ แล้วก็ถุงมืออีกอันหนึ่ง ก็แต่ละชิ้นก็จะบวกไม่เหมือนกันนะครับ อ่า เรามาลองกันที่ดาบน้ำแข็งกันเลย ดาบน้ำแข็งเวลาใส่ status ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ ก็ดาบน้ำแข็งความสามารถคือมีโอกาสฟันและติดน้ำแข็งนะครับ แบบมอนมันไอ้นี่เกินไป เดี๋ยวผมหาที่ไมค์กัน ตอนนี้ผมใช้เป็นไมค์หูฟังนะครับ มันอาจจะเสียงแปลกๆก็ได้ นี่เดี๋ยวเรามาลองดูไมค์ติดน้ำแข็ง นี่เป็นแบบนี้นะครับ มีโอกาสติดน้ำแข็ง นี่ ก็ฟันไปจะมีโอกาสติดแช่แข็งนะครับ ก็ไม่ไม่มีการเพิ่ม status อะไรทั้งนั้น เรามาดูไอเทมชิ้นที่สองกันเลยครับ ชิ้นนี้เป็นถุงมือครับ เวลาใส่จะบวก status ไอ strength สี่สิบ แล้วก็ defense ยี่สิบ นะครับ ก็คือไม่มีความสามารถพิเศษครับ บวกแค่ status ไม่มีอะไรพิเศษเลยครับ บวก status เฉยๆอย่างเดียว ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ใส่ อ่า ถ้าสมมุติเราไม่กด E เงี้ย มันก็ status ไม่ขึ้นนะครับ ต้องกด E ด้วย เห็นไหม เห็นเลือดผมเด้งไหมนี่เห็นปะ ตอนนี้เลือดผมมันบั๊กแล้ว ต่อไปเรามาดูชิ้นที่สามกันเลยครับ ชิ้นที่สามนี้เหมือนชิ้นที่สองเลยครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย บวก status เท่ากันครับ ใส่และกด E บวก status เท่ากัน ก็สำหรับก็ไปเลือกกันได้ครับ ใครอยากได้อะไร ความสามารถไม่มีเหมือนกันครับ บวกแค่ status เปล่าๆ ส่วนวิธีได้ก็กดเข้ามาที่นี่ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะดวงดีแค่ไหน ไอถุงมือสีดำนะ ผมต้องเล่นระดับ normal อ่ะ สามรอบมั้งผมถึงได้มันมา ไอส่วนถุงมือเหลืองผมเล่นระดับ easy ส่วนไอ้นี้ผมก็เล่นระดับ easy ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ จะเลือกใช้อันไหน อาวุธแต่ละอาวุธแทบไม่ต่างกันเลย ก็ นี่ก็ ต่อไปเราจะมารีวิว พลัง Phoenix กันนะครับ แล้วก็เออ เรื่องเมื่อวานที่ผมบอกว่าเลเวลมันไม่เท่ากันอะ คือไอ้ตรงนี้มันคือเลเวลของพลังเว้ย เห็นปะเลเวลแปดสิบเจ็ด กับเลเวลแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดนี่คือเลเวลตัวละครเรา ส่วนเลเวลแปดสิบเจ็ดเนี่ย มันจะเป็น เลเวลของพลังเราเว้ย สมมติว่าคือปกติอะถ้าเรากดเข้ามาที่ skill อะมันจะขึ้นใช่ไหมบอกเลเวลแปดสิบเรียนได้เลเวลสี่สิบเรียนได้ ก็ เราก็ต้องทำเวลตรงนั้นให้ถึงตามนั้น ซึ่งมันจะไม่ มันจะไม่นับกับเวลตัวละครเราตรงนี้นะครับ ตรงมุมซ้ายล่างมันจะไม่นับนะครับ ท่านผู้ชมต้องไปเก็บเวล พลังกันเอาเองนะครับ ส่วนพลังใหม่เป็นพลังเพลิงสีฟ้าผมไม่รู้พลังของใครอ่ะ ผมไม่ค่อยได้ดูไอ้เรื่องนี้อ่ะ ก็ ถ้าสุ่มได้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู ก็เรามาดูพลัง Phoenix skill แรกกันเลยครับ เป็นการกระโดดและยิงเพลิงไปนะครับ มีการติดเผาไหม้ครับ skill สองครับ เป็นการกระโดดยิงเพลิงเหมือนกันครับ ติดเผาไหม้เหมือนกันครับ แป๊บนึง ผมฆ่ามันให้ตายดีกว่า ผมได้กดใช้ถุงมือยังวะ กดแล้ว ก็ skill สาม จะเป็น skill ที่เราจะฮิวเลือดตัวเองขึ้นมานะครับ ส่วน skill สี่ จะเป็น skill dash ไปข้างหน้าอย่างนี้ skill ห้าเป็น skill เตะนะครับ ก็ใช้ดีๆนะครับ skill ห้าเนี่ยเราสามารถโดนลุมตีได้นะครับ อ่าเรามาใช้กันเลยครับ มันก็จะ warp เข้าไปเตะอย่างนี้ ซึ่งแรง แรงมั้ง <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจ เอ้ย ก็ตอนนี้ผมกำลังเก็บคะแนนของฝั่งตัวร้ายอยู่นะครับ แต่ยังเก็บไม่ได้สักที อุ้ย ก็พลัง Phoenix ก็มีประมาณนี้ครับ เราไปดูกันที่โล่งๆเลยดีกว่า skill แรกจะเป็น skill กระโดดยิงเพลิงอย่างนี้ ทำให้ศัตรูล้มลงไปนะครับ skill สองจะเป็นกระโดดยิงเพลิง สามารถหมุนหน้าจอเลือกที่จะยิงได้นะครับ skill สามก็เป็น skill heal เลือดแบบนี้ skill สี่เป็น skill dash skill ห้าเป็น skill เตะนะครับ ระยะก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ โอ้ไกลอยู่นะ ก็สำหรับพลังอื่นๆ ถ้าผมได้มาพลังแร่ๆพลัง regen น่ะ ผมก็จะมารีวิวให้ดูแน่นอนครับ นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมไปเก็บอาวุธใหม่กันละครับ มีประโยชน์นะครับ บ๊ายบาย